อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาชมพิพิธภัณฑ์ สัตว์ใต้น้ำที่แสนน่ารักกันเขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox โอ้โ
โอ้ขนาดนั้น
โอ้
ห
เลยเหรอ
นี่เรียกน่ารักเหรอเนี่ยดูดูไอ้ตัวข้างล่างนี้นะ อันนี้คือน่ารักแล้วใช่ไหม
ไม่ น่ารักนี่มาดูสิมีแต่แต่ละตัวเนี่ยอ่ะ
ไหนไหนไหน present present
ตัวจิ๋วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวจิ๋วเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
โอ
โอ้เห็นไหม
้นี่ตัวจิ๋วเต็มเลย
เออตัวจิ๋วเต็มเลยลองเข้าไปสิได้ไหม
ได้ได้
ไหน
นี่
นี่โอ้คุณยายวิก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
วิก
ทำไมทำไมยายกลายเป็นอย่างนี้
ไหนอะเฮ้ย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าน่ารัก
ช่วยด้วยอ่ะทำไมยายเป็นอย่างนี้ดูดิดูปลายายสิ
ไอเป็นปลาอะไรเนี่ยไอ้ปลาอะไรอะน่าเกลียดน่าเกลียด
เออ เออไหนคุณบอดี้เป็นสิ
ไหนโอเคตัวไหนตัวนี้เหรอ
เนี่ยตัวเนี้ย เออโหนี่น่ารักเป็นวาน
อะไรอะตัวอะไรอะวาน
อ่า น่ารักไหม
วานใช่
วาน
ดู
ตัวแค่นิดเดียวหมีจับกินได้หมดเลยนึกว่าปลาช่อน
อย่า
เออมัน
ฉันไม่ใช่ซาชิมิ
มันน่ากลัวตรงไหนนี่เจ้าหมีนี่ลองเข้าไปสิอ่ะลองดู <laughs> ทำไมฉันเป็นอย่างเงี้ยเจ้าหมีดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอะไรเนี่ย
เออ
ก็ดูดิ
อะไรครับเนี่ย
ปลามันน่ารักใช่ไหมล่ะเห็นไหมเอออันนี้ก็วานเป็นบลูวานตัวเนี้ยเห็นไหมวานสีน้ำเงินเจ้าหมีเป็นตัวนี้ดิ
อะไรเนี่ย
เอส ซี พี ศูนย์ห้าสี่
ตัวไหน
นี่
เนี่ยนะ
โอ้โห
ว้าว เอส ซี พี ศูนย์ห้าสี่ ไปดำน้ำกันทุกคน
เดี๋ยวเราไปโต้คลื่นกัน
ไปแล้วพวกเราไป
วู้ โอ
อ้า
้
ตัวประหลาดออกล่าเหยื่อกันแล้ว
โอ้ยดูตัวประหลาดออกล่าเหยื่อเหรอโอ้ไม่เจ้าหมีแกน่าเกลียดมากเลยตัวแกเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหม
สู้แกไม่ได้หรอกอัปลักษณ์จริงๆเล
เออ
ย
อัปลักษณ์อะไรอ่ะเออ
เออ
นี่กลับไปก่อน reset ตัว แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกโอ้
มา
oversize อ่ะดี project ไหนลองใส่ซิคุณบอดี้เป็นไง
จัดไปเออนี่
ว้าว
โอ้โห
นี่ครับ
หัวแดงมาเลย
หัวแดงเลยใช่
น่ารักไหม
แล้วนี่
ตัวอะไรหัวแดงเลย
เฮ้ย jellyfish คุณยาย
นะ
jellyfish
ฮะ jellyfish เหรอได้ได้ได้มามาเดี๋ยวยายลองดู
ดูดิ
นี
คืออะไรแมง่กะพรุนเหรอฮะ
แมงกะพรุนนี่
มันมีไฟด้วยอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห
แมงกะพรุนไฟไงเจ้าต่อตอร์ปิโด
หรอ
ไปจริงๆด้วย
ใช่
ใช่หรอแล้วเจ้าหมีตัวนี้อะไรอ่ะ
ใช่ให้ ไหนอันนี้อะไรเนี่ยให้หมีเป็นไหม
นี่เนี่ยเออเหมือนตะขาบเลย เหมือนตะขาบเลย
ไหนลองลอง
อุ้ย
ไป
ตะขาบทะเล
ไหนไหนลงลงน้ำสิ
ลองเลื้อยเลื้อยไปลงน้ำก่อน
ไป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 
เออเหมือนแมงกะพรุนเออฉันแมงกะพรุนอ่ะเรืองแสง
ไปเลยไอ้กำ
แมงกะพรุนฟิว
เลื้อยลงน้ำแป๊บ
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าแกนนี่เปล่าเนี่ยเรืองแสงเนี่ยเห็นไหมโอ้เจ้าหมีตะขาบ
เลื้อยลงน้ำ ตี roleplay ฉัน roleplay เป็นตะขาบน้ำอยู่
ฉัน roleplay เป็นเอ่ออะไรนะแมงกะพรุนเห็นไหม
โอ้โห
roleplay เป็นตะขาบน้ำ
โลเพไปในตัวเนี้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะปลาหัวแดง
เออ ใช่ปลาหัวแดงนะครับตอนนี้
โดนตีหัวมาหัวเลยโน
<laughs> โอ้เฮ้ยแต่เจ้าหมีอ่ะ
ที่หัวแกแกนี่
เจ้าหมีพรางตัวได้นะเนี่ย
roleplay ฉัน roleplay เป็นตะขาบน้ำอยู่อย่ามายุ่ง
อ้าวจับกินได้ปะ
ตะขาบน้ำไล่กินบอกเลยกล้าปะล่ะอยู่ในน้ำอยู่อยู่ในน้ำอ่ะอยู่ใต้น้ำฉันจับกินเลยบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยตรงนี้แบบว่าพวกปะการังเหรอเนี่ยตรงนี้เหรอไม่น่าใช่ไม่เห็นปะการังเลยเดี๋ยว
ไหนไม่เห็นรังปากกาเลยปากกาอยู่ตรงไหนอะ
เออปากกาเหรอไม่น่าจะมีอ่ะเออ reset ก่อน ฟืบมาเริ่มตัวใหญ่แล้ว
ยู
นี่นี่เริ่มตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้
ดิเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
iceberg เหรอน้ำแข็งไงใช่น้ำ
ไอซ์เบิร์ก
ทานน้ำแข็งเหรอ
แข็ง The Real Blue
นี่เป็นน้ำแข็ง
ใครจะเป็นดียายเป็นไหมหรือ
อันนี้เอาเลย
อ่ะ
โอเคได้เลย
ไปเลย ว้าว The Real Blue นี่ เจ้าหมีตัวเนี้ย
อะไร
ให้ฟูบอดี้มะ
เนี่ยปกติเป็นตัวนี้ไปแล้วกัน
ได้เลย ได้เลยได้
เออวานบลูปอู้วานบลูปโหนะดูหน้ามันวานบลูป
หน้ามันยู่เลยนึกว่าแมวสฟิงค์
เออ
เนี่ย
โหยตัวนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะบลูปเหมือนกันเหรอแต่ปากกว้างมาก
รูปเหรอ
ลองนะ
ไม่เป็นอ่ะ
ฉัน ว้าว
ฉันเป็นตัวนี้ก็ได้อะเป็นคนแก่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้อะ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีน่าจะเหมาะกับการเป็นไอตัวบลูปมากกว่านะ
งั้นเป็นตัวนี้อ่ะ
ด้วย
เออเราลองสลับกันอ่ะ reset
ต้อง refresh ก่อน
reset ก่อนปุ๊บอ่ะ
ได้สลับนะนี่ไปแล้วกำลังเดินไป
ได้ได้ จะให้เห็นความน่ารักอะไรสักอย่างเดี๋ยวดูนะ
อ้า ไปได้ยาย
เดี๋ยวไปลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน
ลงน้ำกันไปลงน้ำกันไปพวกเรา
นี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย
ฉันคือ
เออ
ปลาบู
นี่ฉัน
ปลาบู
ไหนดูดิ
ไอ้กินหัวมันเลยกัดหัวมัน
นี่นี่ฉันอยู่นี่อยู่นี่ลงมาซิลงมาซิ เอาไม่เห็นหน้าเจ้าหมีอ่ะนึกว่ามันจะมีหน้าอ่ะ
เมียว นี่ไงหน้านี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อมันไม่เห็นข้างในโอเคฉันรู้แล้ว
ฉันเห็นขาแกใส่สะพายกระเป๋าเจ้าหมีอยู่อ่ะ
เออใช่สะพายกระเป๋าเจ้าหมีด้านล่างงงเลย แล้วมันขึ้นบกได้ปะไหนดูดิขึ้นบกตรงเนี้ย
หนึ่ง
เมื่อ
ลองลองลอง
สองสามปลาฉลามขึ้นบก
เอา
สี่ห้าหกพี่ต่อยัดไส้
โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะพวกเราน่าจะเป็นปลาใต้น้ำกันชนิดของปลาใต้น้ำ
ไอ้ ฉันจะพังแมปฉันจะกินเรือฉันจะกินบ้าน
พังแมปอะไรเลย เขาห้ามพังแมปเข้าใจเปล่านี่เป็นพิพิธภัณฑ์เข้าใจไหม
พิพิธภัณฑ์อะไรล่ะฮะพิพิธภัณฑ์อาหารอาหารปลาบอกไว้ก่อนเลย
ตาซากุระ
ก็จ้างไหมนั่นน่ะ
เฮ้ยออกได้ด้วยเหรอเฮ้ยมาน้ำลึกได้
ออกทะเล
นี่ไง
ว้าวนี
อ๋อ่ ฉันจะเป็นปีศาจออกทะเลแล้
น้ำลึก
นี่เรามาสาสามารถมาน้ำลึกได้เห็นไหม
ว
ว้าว
โอ้ย
โอ้ยเจ้าหมีตัวนี้น่ากลัวมากเลย
ตัวนี้นะนะ
นี่ เออ อะไรอ่ะเป็นตัวใต้น้ำที่แบบมีมือด้วยอ่ะแล้วหางมันเป็นนางเงือกอ่ะ เดี๋ยวนะแล้วตัวฉันอ่ะ
ราชา เงือก
นี่ดู
โอ้โหเออเอาเอาตรงๆนะเหมือนไส้เดือนทะเลอะ
ตัวน่าน่ากลัวปะ เออไม่ฉันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะดูดิแต่นึกไม่ออกว่าจะเรียกว่าอะไรแต่อืมมันติดอยู่ที่ปากอ่ะอ๋อปลากระเบนเหมือนปลากระเบนมะ
อ๋อ
เนี่ยเหมือนปลากระเบน อ่ะคูบอดี
ฉันว่าเหมือนแมงดาทะเลมากกว่าเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
ไหนลองใส่เข้าไปดิ
โอเค นี่อ่าฉลามบุก
โอ้ เอส ซี พี หนึ่งหนึ่งสองแปด
เหมือนไอ้นี่เลยอะแมงกะพรุนทะเลอะแมงดาทะเล
โอ้ นี่พวกเราปะ
โอ้โหดูความน่าเกรงขามด้วย
ปลาลงน้ำลงน้ำลงน้ำวู
ลงน้ำลงน้
้ดีลงน้ำมาแล้วปลากระเบน
ลงน้ำลงน้ำ
โอ้โห นี่จำลองชีวิตยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
ไอ้พวกสัตว์ประหลาดไอ้พวกสัตว์ประหลาดทั้งหมด
ำอะไรทะเลญี่ปุ่น
แหมแกปกติมากมั้งหมี
ทำไมอะฉันมีมือแต่พวกแกไม่มีมือเป็นขี้ไปพวกประหลาด
อ๋อ
ไหนดูดิ
โอเคค่อยยังชั่ว
นี่มันนางเงือกชัดๆนางเงือกกลายพันธุ์
นางเงือกอะไรฉันคือนายเงือกบอกไว้ก่อนเลยไม่ใช่นางเงือก
นายเงือกด้วย
โอ้ นายเงือก นายหงำเงือก
ใช่ อ้าวพูดจาอย่างนี้
อันนั้น อันนั้นแกนี่เปล่านางหงำเหงือก
อยากโดนถอนฟันอยากโดนอยากโดนอยากโดนถอนฟันไหมล่ะเฮ้ยเรือไททานิกเจ้าต่อตอร์ปิโดเรือไททาน
เหนื่อยใช่ไหม
ไหน
ิกไททานิกจมนี่ไง
อ๋อแล้วลงยังไงอ่ะ
คือ ไม่ใช่
กดคิว
กดคิว
อ๋อคิวลงได้นี่ไง
อ่ะ
อ๋อเพิ่งรู้
เรามาหาซากเรือไททานิกกันว่าไหนคือเรือไททานิก
โอ้มีแต่เรือจมทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยถ้าวัดจากขนาดเรือแล้วพวกเราตัวเบลเลอร์เลยเห็นปะแล้วเรือลำเล็กมากเห็นไหมแกนนี่อ๋อเพิ่ง่
ใช
เพิ่งเห็นแกนนี่เป็นปลาตัวนี้
ใช่ฉันคือปลาใหญ่ทะเลสมัยดึกดำบรรพ์เฮ
โอ้โห
้
แล้วคูบอดีอะ
แกไม่ต้องดึกดำบรรพ์อะแกดึกตลอด
ไหนขอดูของคูบอดีหน่อย
นี่ดูนี่ความน่าเกรงขามนี่
สภาพดูนี่ของคูบอดีครับปลาตัวนี้
เป็นไง
เอาแล้วมันลอยขึ้นยังไงอ่ะ
กด E
ไม่เห็นติดเลย
ถ้ากดติดอะลองเดินหน้ากด E ดูดิได้ไหม
อ๋อ ต้องกด spacebar ด้วยเข้าใจแล้วอือข้างหน้ามีเรือนี่ข้างหน้ามีเรือทำลายได้ปะไม่ได้
เรืออะไรอ่ะ
ไหนคุณยายขอกินหน่อย
ไม่ได้
เนี่ยเราไปเปลี่ยนตัวกันมาพวกเรา
ไอเอวไอเอว
ไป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 
ไปไป ฟืบมาดูกันเหลืออะไรบ้างเหลือสามตัวนี้
นี่อะไรอะอึ่งอ่างทะเลเหรอ
อะไรอ่ะ slow down เป็นปลาที่เชื่องช้า
อึ่งอ่างทะเลเหรอ
เป็นปลาอืดอาดแล้วก็
รู้ว่าปลาหมูเด้งนะเนี่ย
ปลาหมูเด้งไปเนี่ย
เหมือนอยู่นะ
เออเหมือนหมูเด้งอยู่แล้ว
ปลาหมูเด้งเนี่ย
ปลาหมูเด้งนะครับ
นี่มันปลาหมูเด้งเนี่ยปลาหมูเด้ง
ดูจมูกดิ ไหนอาจจะบีไปดิ
ปลาหมูเด้งอยู่นะ
เออเดี๋ยวปลาหมูเด้งจะมีเป็นปลาหมูเด้งโอ้โหดูจมูก
ปลาหมูเด้ง
ใช่เลยผิวก็ใช่
ครู ครูบอดีมาเป็น เอส ซี พี สามพันสิปลาไหลเนี่ย
ไปเลย
นี
ไหลทะเล่มาแล้ว
แกเนี่ยนี่ตัวนี้
ยายเหรอ
ตัวนี้
ยายเป็นตัวนี้ใช่ไหมโอเค นี
ปลาเข็ม
่
อ่ะลองลงน้ำซิว่าจะเป็นยังไง
ระวัง ระวังนะระวังเลือดออกนะเข็มทิ่ม
ไปเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันเป็นเรือดีกว่า
โอเค
อุ้ย
ฉันจะเป็นเรือไททานิกนี่ไปละ
ไปดูดิไป
ไปเลย
เร็ว
ว้าว
ไอ้พวกเรา พวกเรากินเรือไททานิกกันอาหารอาหารในเรือ
หิวแล้ว
หิวจ้า
นกโปะมัมมัม
เรือเลยพังเรือ
ขับเรือขับ
โอ
นี่ไปไป้ไหน
เรือ
ย จะมาพังทำไมเล่า
เรือไททานิกเหรอฮะฉันจะฆ่าแกฉันจะพังแกฉันจะกินเนื้อแกไอเรือไททานิกนี่แน่
ฉันขึ้นมาแล้วฉันขึ้นมาบนนี้แล้วเหนือน้ำ
อ่าไหนภูเขาน้ำแข็งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหาภูเขาน้ำแข็งแป๊บ
One eternity later.
เฮ้ยมาแล้ว
ภูเขาน้ำแข็ง
เฮ้ยมาแล้ว
ว้าวดูภูเขาน้ำแข็งมาแล้ว
ไม่ หนีก่อน
จะชนแก
หนีก่อน
นี่เจ้าต่อเราทำเราเจ้าต่อแป๊บเดียวแป๊บเดียวเราต้องทำภาพยนตร์เราจะทำภาพยนตร์ละครเรื่องเรือไททานิก
หนีก่อน เอาเหรอ
รถกับแจ็คแป๊กโอ
อ๋อ โอ้ย
เราจะให้พระเอกเป็นแจ็คก็คือบอดี้ส่วนโรสคือแคนนี่
โอ้โห ขออนุญาต
กำลังทำท่าไม้กางเขนอยู่บนหัวเรือ
ขอ หัวเรืออ่า
ใช่ใช่ใช่เจ้าต่อตอร์ปิโดเป็นเรือไททานิกยัง
ได้แล้วนี่ไงฉันเป็นเรือไททานิกแล้วเนี่ย
เฮ้ยกำลังขับขับมาแล้วชนภูเขาน้ำแข็งชนภูเขาน้ำแข็งเร็วชนภูเขาน้ำแข็ง
คือ อ้า
เรือจมเรือจมด้วยเรือจมจม
เรือจมด้วยเหรอ
ใช้กดคิวจมนั่นแหละเรือจมนั่นแหละเรียบร้อย
จมจม เฮ
แบบนี้ก็ได้อะเนี่ย
้ย เรือจมแล้ว
เด้เด้เด้ เด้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  เด้น้ำแข็งก็จมทับไปเลย
อ้าวเดี๋ยว
อาหารป่ามาแล้ว
โอ้ยแล้วแล้วปลาก็มาเขมือบคนอีกที
อาหารป่า
ปลามาเขาเบื่อคนนี่
อร่อยเหรอ
โอ้ยแต่ละคน
แล้วนับ ปัดนี้จนถึงเวลาปี สองพันยี่สิบสี่ ได้มีเรือดำน้ำเข้าไปหาเรือไททานิกกำลังจะเข้าไป นี่เรือดำนี้ ปลาบุกไป ปลาบุก
อ่ะโทษทีนะเล่นไรเนี่ยฮะ
เล่นไงเรือไททันไงเรือดำน้ำไททันแล้วก็โดนปลาบุกกินไม่ได้ระเบิดแต่ว่าโดนปลาบุกกิน
ปลาบู แล้ว
เพราะว่าทำไมหายไปนานอ๋อโดนเขมือบไปแล้วนี่เองหรือเปล่า
แล้ว แล้วให้ฉันเป็น prop เรือไททานิกเนี่ยนะ
แกเพิ่งเป็นเรือไททานิกเพิ่งจมลงไปชนภูเขาน้ำแข็งไงเจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้วเมื่อร้อยปีที่แล้วจำได้เปล่าฮะเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ไหนๆแกมาแกมาอยู่ แกมาอยู่หน้าเรือฉันดิขึ้นมาวางตรงตรงนี้ได้ปะข้างบนฉัน
แป๊บนึงนะอ่ามาแล้วนี่ไง
เล็กมาก
นี่นี่นี่แกแกดูเรือลำนั้นแกดูเครื่องบินเครื่องบิน
น่ารักเชียว
ไหน
ที่บอกพี่พี่พี่อ่ะเครื่องบินยังบินในน้ำได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว แรงว่าเครื่องบิน
สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของโลก
ดูดิ
บินในน้ำได้ไงอ่ะ
เครื่องบินบินในน้ำ
ฝ่าสภาพแต่ละคนปะ อันนี้จะเป็น game pass นะครับซึ่งจะเป็นการซื้อนั่นเองอันนี้เอ้ยเดี๋ยวมันต่างอะไรกับบูฟเมื่อกี้ อ๋อนี่เป็น dark บูฟนี่
สีดำเหรอใช่ปะ
ใช่สีดำ dark บูฟ อ๋อ นี่ครับ อันนี้จะเสียตังค์นะครับ
ไหนเป็นไงอ่ะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ลงน้ำมาละ จะตัวใหญ่กว่าบูฟปกติ เห็นไหมเจ้าหมี อุ้ย
นี่ก็ดักหมีบอกไว้ก่อนเลย
นี่เจ้าหมี
หมีที่ตัวใหญ่มากอะไรฮะ
โอ้แก แกดำน้ำได้ไงอะ
ฉันบอกว่าฉันเป็นหมีไงหมีน้ำแกไม่รู้จักของหมีน้ำอ่ะหมีน้ำชนะทุกอย่าง
โอ้ย reset ก่อน นี่ ฉันจะมาเป็นตัวอื่นบ้าง ซื้อมาสี่ตัวเลย นี่มันอะไรอ่ะ
ไหนตัวไหนบ้างอ่ะฮะ
คาเคนเหรอ
คาเคนเหรอไหนลองดูคาเคนดิว้าวไม่ใช่
มองยังไง
ปลาหมึก
คาเคน
ก็หมึกกล้วย
คาเคน ดูดิ ดูดีๆ
อยากกินอ่ะขอไปย่างได้ไหมอ่ะเจ้าต่อตอปิโด
อ่ะ อยากกินปลาหมึกเหรอ
จะกินปลาหมึกจะกินหมึกย่าง
ปลาหมึกชัดๆเลยเนี่ย
อ้าหมีย่างหมึกบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยว แล้วพวกแกมา <laughs> พวกแกมาได้ไงไม่ได้ใส่ชุดดำน้ำเนี่ย
ทำไมพวกแกไม่แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดฮะหรือว่าพวกแกหน้าเหมือนสัตว์ประหลาดกันอยู่แล้ว
ก็ใกล้เคียงอ่ะ
เออเดี๋ยว
แกอะไรมันสัตว์ประหลาดเนี่ยขาเข็นหรือขาแข็งยังไม่รู้เลยเนี่ยดูซะก่อน
นี่เดี๋ยวนะ มันต้องจำลองมาเป็นปลากันไม่ใช่เหรอใต้น้ำแล้วพวกแกมาเป็นตัวอะไรกันเนี่ย อ้อ ว้าแต่ละคนใช้ไม่ได้เลยทุกคนดูดิเขาให้จำลองมาเป็นปลามาเป็นหมีมาเป็นคนดำน้ำได้ไง
หมีเลี้ยงหมึกไม่รู้จักเหรอหมีเลี้ยงหมึก
ตกหมึกเหรอเจ้าหมี
หมีเลี้ยงหมึก
เออ มา นี่ครับเราก็จะมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เลยนี่ เอส ซี พี หนึ่งหกเก้า ถึงโอ้
เอาหัวทิ่มแล้วเอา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 
อ๋อ อุ้ยตัวเบลเลอร์มากตัวเนี้ย เอส ซี พี หนึ่งหกเก้า นี่ครับ
โอ้โหตัวอะไรนี่โอ้โหตัวแบนมากเลย
ไปเลย ใช่ตัวแบนมากนี่
นี่ดูยายซะก่อน
ผมเป็นระเบิดครับ
ผีเสื้อทะเล
ผมเป็นระเบิดครับ
ฮะโอ้ โอ้ยเจ้าบีเป็นเจ้าบีเป็นระเบิด
ไอ้วิ่งชนผมบึ้มอย่างเดียวนะครับ
ดูตัวชั้นใหญ่สุดแล้วเห็นไหมเจ้าหมีดูดิเนียนปะ
เออระเบิดระเบิดชนเจ้าต่อตอร์ปิโดให้ระเบิดให้ระเบิดตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเนียนกับหินได้ด้วยเนี่ยเนียนดูดิ
ระเบิด
ทั้งตัวเหรอ
แล้วแล้วถ้าหมีเนียนกับหินได้เปล่า
ใช่ โอ้โหก็ได้อยู่นะเออก็เนียนอยู่นะเนี่ยแต่ตัวฉันดูน่ากลัวถ้าเข้าใกล้ที่ฉันหนีเลยนะเนี่ย
Oh my god.
สภาพเนี้ยอ่ะไปดูตัวอื่นมากดีกว่าตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายที่ฉันซื้อมานี่เลยเกาะวาน
อ๋อ
ว้าวว้า
สวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ
ว อ่ะนี่ยังไม่ชัดพอนะครับนี่เกาะวานนะครับไป ลงวูดู มันเป็นเกาะที่เคลื่อนที่แล้วมีวานอยู่โอ้ใต้เกาะทุกคน ไหนลองขึ้นสิ
เครื่องบินขอบินลงจอดบนเกาะหน่อยได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าหมีเจ้าหมีดูดูบนบกดิ เนียนว่าบนบกอ่ะดู
บิน
เฮ้ยเหมือนเหมือน
บนบก
วิเนียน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 
จริง เหมือนเหมือนเนียนเนียนเนียน
นี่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 ขอขอลงจอดตรงเกาะได้ไหมเกาะเจ้าหมีเองบอกไว้ก่อนเลยเจ้าหมีเองไอ้
แต่ว่า อ๋อ ฉันคือปลา
นั่นมันปลาวาฬไม่จริง
กินซะ
อ้า
ด
เสร็จแน่
ช่วยด้วียปลาวาฬจะกิน บิน
ดี
คาวาซากิเครื่องบินไหม
เนียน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 วุบ
ช่วยด้วยเฮ้ยเกาะเกาะสวยดีลงจอดว้าย
เนียน โอ้ย
ว้าย
เลิกเล่นก่อนได้ปะ
น่ากลัว
ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 ไอเรือเนี่ยมันกระโดดจริงๆ
อะไรอีกอะ
เรือจะจม
นี่แก
โอ้ย
แกเป็นแกเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะแกนี่
เป็นเรือดีดเหรอ เรือดีดเหรอ
ไอ้เรือสูบลมแกไม่เคยเห็นเหรอเรือดิ่งมันจะแบบมีลมอัตโนมัติข้างล่างจึ๊ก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 แกเรือดำ
เรือดิ เรือแดนเรือแดนเรือแดนเรือดำต่อ เรือดำเรือดำเรือดำ
นี่นี่นี่เกาะดำน้ำได้ด้วยนะ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ไหนก็ดำน้ำ
โอ้โ
นี่
โอ้โหก็ดำน้ำได้ด้วย
ห
เป็นไงเกาะดำน้ำได้เห็นไหมเออ
เครื่องบินดำน้ำ ยอดไปเลย
เออโอเคทุกคนใครที่ชอบการจำลองการเป็นปลาใต้น้ำก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะอ่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้พวกเราขอดำน้ำไปหาสมบัติก่อนไปแล้วทุกคนบาย
อันนี้แหละราชาโจรสลัด